วัสดีค่ะทุกคนวันนี้บิวก็จะมาอัปเดตการ take ฮอร์โมนของบิวนะคะ ว่าบิว take ตัวไหนอยู่กินผลิตภัณฑ์อะไร take ยายังไงนะคะ ทุกคนวันนี้บิวจะมาเล่าเรื่องประสบการณ์ให้ฟังทุกอย่างนะคะ ที่บิว take มานะคะ ทุกคน ไปเริ่มกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะบิว take เป็นตัวนี้ค่ะ เฟนิต้านะคะทุกคน บิว take เป็นเฟนิต้าได้ประมาณ5-6 เดือนแล้วนะทุกคน take แบบจริงจังมากนะคะ แต่ก่อนบิวฉีดนะคะ แต่พอบิวฉีดแล้วบิวบวมนะคะ บวมมากนะคะ บิวก็เลยหันมา take เฟนิต้านะคะ ก็เลยดู soft ลงนะคะทุกคน ส่วนยากดฮอร์โมนเพศชายบิวใช้เป็นตัวนี้ค่ะ น่าจะเรียกว่าเซอร์โตโรนหรือเปล่าคะทุกคนบิวก็ไม่แน่ใจนะคะ บิวกินเป็น1/2นะคะทุกคนตัวนี้เลยนะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งบิวจะกินเป็นละมุนนีนะคะทุกคน LDB ละมุนนีนะคะ อันนี้บิวกิน วันละ1เม็ดนะคะ พร้อมกับเฟนิต้าแล้วก็เซอร์โตโรนนะคะทุกคน อันนี้คือเฟนิต้าที่บิวกินแล้วนะคะทุกคน คือมันดีมากจริงๆนะคะทำให้เราหน้าหวาน หน้าละมุนดู soft ลงนะคะ อันนี้คือพูดเรื่องจริงนะคะ คือมันดีจริงๆดีมากค่ะ ดีกว่าฉีดนะคะ ทุกคนนี่บิวไม่ได้อันนี้เลยนะคะ อันนี้บิวพูดจริงๆนะคะ ดีกว่าฉีดจริงๆค่ะ ทั้งละมุนกว่า ทั้งไม่บวมด้วยนะคะ ไม่ทำให้หิวจุกจิกนะคะ ทุกคน อันนี้คือดีมากๆจริงๆนะคะเฟนิต้าคือบิวแนะนำเลยนะคะ ทุกคนเฟนิต้านะคะ สนใจเดี๋ยวบิวจะทิ้ง LINE แอดไว้นะคะ บิวสั่งกับพี่เอมนะคะ ส่วนที่บิวกินเป็นอาหารเสริมนะคะ คือคอลลาเจนตัวนี้ค่ะ ออยลี่นะคะทุกคนบิวกินได้ 5-6 เดือนแล้วนะคะ แต่ก่อนบิวดำมากบิวจะแปะรูปมาให้ดูนะคะ ทุกคนคือดำมากจริงๆนะคะ พอบิวเห็นตัวนี้นะคะบิวก็เลยลองมาทานดูนะคะ คือขาวขึ้นเยอะมากนะคะเดี๋ยวบิวจะขึ้นแบบรูป VS ไว้ให้เลยนะคะ ตอนแต่ก่อนกับตอนนี้นะคะ คือมันปังจริงนะคะ ปังมากแม่บิวทานได้แค่ 5-6 เดือนเท่านั้นนะคะ เห็นผลเลยนะคะ เพียง 250 บาทนะคะ ใครสนใจสามารถทักแชทบิวมาได้เลยนะคะ คือตัวนี้บิวขายอยู่นะคะ กินเองขายเองนะคะ ทุกคนอันนี้คือปังจริงนะคะ สนใจทักมาเลยนะคะ ขออนุญาตขายของหน่อยนะคะ ทุกคน ตอนนี้บิวกำลังขายของออนไลน์อยู่นะคะ ใครสนใจตัวไหนสามารถทักแชทสอบถามได้เลยนะคะ บิวจะมารีวิวให้ดูนะคะ อันนี้คือมาร์คพิชชานะคะ ขวดละ 99 บาทนะคะ บิวมีเป็นถ้วยแล้วก็ไม้พายให้ทุกคนนะคะ อันนี้ลดสิวเป็นสมุนไพร 100% นะคะ ฟูผิวนะคะ ทุกคนคือมันดีจริงๆนะคะสำหรับคนแพ้ง่ายใช้อะไรก็แพ้นะคะ บิวแนะนำเป็นตัวนี้เลยค่ะ สนใจทักมาได้เลยนะคะ เพียงขวดละ 99 บาทนะคะ มีถ้วยแล้วก็ไม้พายให้นะคะ ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็นผงบุกนะคะ ทุกคนผงบุก ปกติเซตละ 390 นะคะ บิวขายแค่ 200 เซตละ 250 บาทนะคะ มันช่วยในคุมหิวได้ดีมากค่ะ ตอนนี้บิวก็กินอยู่นะคะ น้ำหนักบิวจาก 57 ตอนนี้เหลือแค่ 55 นะคะทุกคน บิวไปชั่งมาเมื่อวันก่อนนะคะ คือมันดีจริงนะคะ อันนี้บิวกินยังไม่หมด1เซตเลยนะคะ ลงไปตั้ง 2 กิโลนะคะทุกคน ไปทักแชทมาได้เลยนะคะ พร้อมส่งจ้า ตัวนี้จะเป็นส้มดีทีนะคะ ดีท็อกล้างลำไส้นะคะทุกคน คือมันดีมาก ปกติ 390 บาทนะคะ 1 แถม 1 บิวจัดโปรให้เลยค่ะ 1 แถม 1 เพียง 290 บาทเท่านั้นนะคะทุกคน สนใจทักมาได้เลยนะคะ บิวจะทิ้งไลน์ไว้ให้ที่นี่นะคะทุกคน แอดไลน์บิวมาเลยนะคะทุกคน บิวมีของแถมน่ารักให้เยอะมากเลยนะคะ สนใจทักแชทมาได้ค่ะ หรือใครมีปัญหาเรื่องอะไรสามารถทักแชทสอบถามบิวได้นะคะ ยกเว้นเรื่องเงินเนาะ บิวให้คำปรึกษาฟรีนะคะทุกคน สนใจทักมาสอบถามได้เลยนะคะ ใครที่อ้วนน้ำหนักไม่อยู่อ้วนมากๆ 80 70 80 โลนะคะ บิวจะแนะนำเป็นเซตนี้เลยค่ะ เซตเราจะผอมไปด้วยกันนะคะทุกคน เซตนี้เพียง 580 เท่านั้นนะคะทุกคน สนใจทักมาเลยค่ะสำหรับคนอ้วนคุมน้ำหนักไม่อยู่ หรือว่ามันลงไม่ได้ มันลงยาก สามารถทักแชทมาได้เลยนะคะ เพียงเซตละ 580 บาทเท่านั้นนะคะ ค่ะจะเป็นสบู่ อันนี้จะเป็นสบู่มะละกอน้ำผึ้งนะคะ คือบิวใช้อยู่นะคะ ใช้ทุกวันเลยนะคะทุกคน คือใช้ดีมากนะคะ แต่ก่อนตอนบิวปิดเทอมนะคะ บิวจะเป็นสิวนะคะ เป็นสิวที่แก้มเยอะมากเลยนะคะทุกคน ทุกคนจะสังเกตได้เลยนะคะ อันนี้คือไม่เป็นสิวแล้วนะทุกคน นี่นะคะ ไม่เป็นสิวแล้วนะ ใครสนใจสามารถแชทสอบถามได้เลยนะคะ เพียงก้อนละ150 บาทเท่านั้นนะคะทุกคน คือคุ้มมากใช้ได้ 2 เดือนเลยนะคะ คุ้มจริงค่ะ อันนี้คือแพ็กเกจจิ้งใหม่นะคะทุกคน คือสวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวบิวจะเปิดให้ดู นี่นะคะทุกคน คือมันสวยมากจริงๆนะคะ ใครสนใจสามารถแชทสอบถามมาได้เลยนะคะ นะคะ จะเป็นโทนเนอร์ BC นะคะ ที่บิวใช้ทำความสะอาดเช็ดใบหน้าหลังแต่งหน้านะคะ หลังที่แบบเราแบบ แต่ละวันเราไม่รู้เราไปเจออะไรมานะคะ เราก็เลยแบบต้องเช็ดทำความสะอาดหน่อย บิวก็เลือกใช้ VC นะคะทุกคน ขวดนี้ใช้ได้ 3-4 เดือนเลยนะคะ เพียง 160 บาทนะคะทุกคน ใครสนใจสามารถแชทบิวมาได้เลยนะคะ ร้านบิวจะขายเป็นผงบุก แล้วก็ส้มดีที มาร์คพิชชานะคะ แล้วก็แชมพูวาลิส hair serum วานิก้า ออยลี่ สบู่มะละกอน้ำผึ้งนะคะทุกคน ใครสนใจตัวไหนสามารถทักแชทสอบถามได้เลยนะคะ บิวจะทิ้งไลน์แอดไว้ให้นะคะทุกคน ใครอยากให้บิวทำคลิปอะไรเม้นต์มาได้เลยนะคะ บิวจะทำให้นะคะทุกคน เม้นต์มาเลยนะ วันนี้บิวไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ